สวัสดีค่ะพวกเรา Logos Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Logos Thailand ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนี่ค่ะ Mess Kit ของ Logos นะคะ จะเป็นกระทะอเนกประสงค์นะคะ หรือจะเป็นกล่องข้าวก็ได้ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ Color Mess Kit นะคะ เรานำเข้ามาปีนี้นะคะ สีใหม่ สาม สีนะคะ มีสีเบจ สีแดง แล้วก็สีเขียวนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อครบทั้ง สาม สีนะคะ สามารถนำฝามาสลับกันแบบนี้นะคะ สามารถ Mix and Match เป็นสีที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ
ส่วนใครนะคะที่ชอบสีดำสุดคลาสสิกนะคะ เราก็มีค่ะ แต่ว่าสีดำของเรานะคะจะมาเป็นเซตค่ะ เป็นเซตคู่กับถ้วยจิ๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูข้างในนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ห่อมาอย่างดีนะคะ นี่คือถ้วยจิ๋วของเรานะคะ ขนาดกระทัดรัดมากๆเลย แล้วก็ที่ก้นมีสัญลักษณ์ Logos แบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวกระทะสีดำนะคะ ก็เป็นไซส์เดียวกันสามารถสลับสีด้วยกันได้เหมือนกันนะคะ ด้านวัสดุนะคะ ตัวตัวที่เป็นกระทะเนี่ยทำจากอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็ด้ามจับนะคะ ก็ทำจากสเตนเลสแล้วก็หุ้มด้วยซิลิโคนนะคะ เวลาทำอาหารก็ถือแบบนี้ แล้วก็เวลาทำอาหารนะคะ สามารถตั้งบนเตาแก๊สเตาถ่านได้นะคะทำอาหารเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็อยากจะเอาไปทั้งแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนภาชนะอะไรค่ะเราก็เอาไปกินทั้งแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ตัวด้ามจับของเรานะคะ เราก็สามารถทำแบบนี้เพื่อล็อกฝาได้นะคะ หรือว่าเราจะถอดออกไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดค่ะ
สำหรับขนาดของ Mess Kit นะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร ความยาวของตัวกระทะนะคะ สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็สูง ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ส่วนความยาวรวมด้ามจับนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ขนาดของถ้วยซุปนะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบคูณห้า เซนติเมตรค่ะ
กระทัดรัดมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับ campers ที่เป็นสายทำอาหารมากๆเลยค่ะ
พวกเราสองคนก็ขอฝาก Color Mess Kit สีใหม่ทั้ง สาม สีนะคะ แล้วก็ Mess Kit Cooker Set นะคะ สีดำ Original ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากชมสินค้าจริงนะคะ สามารถเยี่ยมชมได้ที่ร้านของเรานะคะ อยู่ที่สยามทาคาชิมายะ แล้วก็สยาม Discovery นะคะ ช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปชมสินค้าได้เลย มีทาง Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดข่าวสารจาก Logos นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่ Facebook Instagram นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของ Logos Thailand ค่ะ แล้วก็เรามีเว็บไซต์นะคะสำหรับสินค้าคอลเลกชันใหม่ แล้วก็รายละเอียดของสินค้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท logos ขีดกลาง thailand ดอท คอม ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ